สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทาสพระมีความหมายว่าผู้ที่มีความประพฤติดี ปฏิบัติชอบ มีคุณธรรมต่างๆ ที่กำลังหล่อหลอมรวมกัน เพื่อที่จะเป็นพระภิกษุที่มีศีลาจารวัตรที่งดงาม สมกับเป็นผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
ขอนิสัยเป็นสำนวนพระวินัยหมายถึงการขอให้เป็นที่พึ่งที่อาศัย ขอนิสัยเป็นขั้นตอนการอุปสมบทคือเมื่อผู้บวชได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้วเข้าไปหาพระอุปัชฌาย์เพื่อขอนิสัยมีคำกล่าวโดยเฉพาะใจความก็คือขอให้ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ขอให้รับภาระช่วยดูแลแนะนำสั่งสอนตนให้การศึกษาอบรมในทางธรรมแก่ตน มีระเบียบว่าภิกษุรูปใดมีพรรษายังไม่พ้นห้าเมื่อไม่ได้อยู่ในความปกครองของพระอุปัชฌาย์เช่นพระอุปัชฌาย์อยู่อีกวัดหนึ่งหรือตนขอย้ายไปอยู่ที่วัดอื่นจะต้องขอนิสัยต่อเจ้าอาวาสวัดที่ตนอยู่หรือวัดที่ตนย้ายไปอยู่อีกครั้งหนึ่งคล้ายเป็นการฝากตัวและขอให้รับภาระแทนพระอุปัชฌาย์
ชุดอาภรณ์สุดท้ายกาสายะ ชีพสุดท้ายคือพระผ่องแผ้ว วิชาสุดคือธรรมะพุทธเจ้า จารจดไว้ลูกแก้วจักแคล้วบ่วงมาร กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการคำวัด พจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสนา ภาษาธรรมโดยพระเดชพระคุณพระธรรมกิตติวงศ์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ